ห้าส่วนในร่างกายที่พวกเราชอบลืมดูแลกันหรือเปล่าลูกบริเวณแรกก็คือบริเวณหูหลังหูแล้วก็ในหูของเราเวลาเราอาบน้ำสระผมก็อย่าลืมขัดบริเวณรอบใบหูและในหูของเราด้วยนะเพราะถ้าไม่ทำความสะอาดแล้วมันสกปรกก็จะเกิดสิวบริเวณใบหูของพวกเราได้ด้วยนะสองข้อพับหรือขาหนีบต่างๆเป็นอีกบริเวณหนึ่งที่เหงื่อมักจะออกเยอะแล้วก็ทำให้เกิดการเสียดสีมันก็จะเกิดรอยดำรอยคล้ำบริเวณนั้นได้เพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำก็อย่าลืมขัดข้อพับขาหนีบต่างๆของพวกเราด้วยนะสามลิ้นเวลาที่เราแปรงฟันแล้วก็อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยเพราะบริเวณลิ้นก็เป็นที่สะสมของแบคทีเรียและทำให้เราเกิดกลิ่นปากได้สี่บริเวณรักแร้เวลาเราอาบน้ำเราก็ขัดถูให้สะอาดและบางคนมีขนก็ต้องฟอกสบู่เพื่อลดการอับชื้นลดกลิ่นด้วยนะและที่สำคัญถ้าไม่อยากมีกลิ่นเลยกำจัดขนถาวรไปเลยแบบนี้ก็จะลดกลิ่นได้ด้วยแล้วก็ทำให้รักแร้ของเราดูขาวใสดูสะอาดขึ้นด้วยนะและที่เรามองข้ามก็คือเล็บ บางคนถ้าไว้เล็บยาวเวลาล้างมือให้ขัดซอกเล็บด้วย ถึงแม้เล็บไม่ยาวมีเล็บสั้นๆเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียก็ยังอยู่ในเล็บอยู่ดีเพราะฉะนั้นเวลาล้างมือล้างซอกเล็บให้สะอาดด้วยเวลาเราเอามือมาจับหน้าหรือทาครีมเราก็จะได้ไม่ต้องเอาเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในมือที่อยู่ในเล็บเรามาถูหน้าก็จะทำให้หน้าของเราลดการสัมผัสพวกแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุทำให้เราเกิดสิวได้นะ
หน้าใสไร้สิวราคาจิ๋วนะศึกษา รีวิวเยอะจนเอื้อมไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ